สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Wanoi เกมเมอร์ คลิปนี้ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่องเกมโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษ หรือ JoJo's Bizarre Adventure กันนะครับ ใกล้กับหมู่เกาะคานารี นอกชายฝั่งแอฟริกาในมหาสมุทรแอตแลนติกเมื่อ สี่ ปีก่อน โลงศพนี้ถูกกู้และพบเห็นเป็นครั้งแรกในรอบร้อยปี มันมีอะไรอยู่ข้างในกันนะ ตัดภาพมาที่ประเทศญี่ปุ่น มหานครโตเกียว สถานีตำรวจในห้องขัง คุโจ โจทาโร่ นักเรียนม.ปลายคนหนึ่ง ขังตัวเองอยู่ในห้องกรง ไม่ยอมออกไปไหน เขาอ้างว่าตัวเองมีวิญญาณร้ายอยู่ในตัว และมันเพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้เอง ฮอลลี่แม่ของโจทาโร่พยายามจะช่วยลูกชายของเธอ เธอจึงได้ไปฟ้องพ่อให้มาดูโจทาโร่ที่ญี่ปุ่นที โจเซฟโจสตาร์ตาของโจทาโร่มาถึง เขาบอกให้โจทาโร่ออกมาแล้วกลับบ้านไปพร้อมกับเขา แต่โจทาโร่ปฏิเสธครับ อย่ามายุ่งกับผม ผมไม่ต้องการตา โจเซฟจึงใช้ให้อับดุลพาเขาออกมาจากห้องขัง อับดุลจึงต้องใช้กำลังพาโจทาโร่ออกมา เมื่อพาโจทาโร่ออกมาจากห้องขังได้ การต่อสู้ก็จะจบลง อับดุลบอกโจทาโร่ว่าโชคดีนะที่โจทาโร่ไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลเนื่องจากโจโจ้ก็เก่งพอตัว โจเซฟจึงเล่าเรื่องราวถึงโลงศพที่กู้มาเมื่อสี่ปีที่แล้วให้โจทาโร่ฟัง มันเกี่ยวกับแวมไพร์อมตะชื่อว่าดิโอ การปรากฏตัวของดิโอเป็นสิ่งที่ทำให้พลังลึกลับภายในโจทาโร่ตื่นขึ้นมา ที่โรงเรียนของโจทาโร่เขาได้พบกับโนริอากิ คะเคียวอิน ที่มีพลังของสแตนเหมือนกัน ดูเหมือนว่าดิโอจะส่งเขามาฆ่าโจโจ้นะ สแตนของคะเคียวอินก็คือฮาร์เฟนกรีน แล้วทั้งสองก็ต่อสู้กัน เมื่อการต่อสู้จบลง โจทาโร่จะพยายามดึงรากฟันเทียมที่เกาะฝังอยู่ที่หน้าผากของคะเคียวอิน อยู่นิ่งๆนะ สตาร์แพทินัม มือนิ่งและรวดเร็วมาก ราวกับเครื่องจักร แล้วโจโจ้ก็ดึงมันออกมาได้สำเร็จครับ เขาก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงช่วยคาเคียวอิน เอ๊ะ ทำไมกันนะ เช้าวันต่อมาโชคชะตาของพวกเขาก็เล่นตลก ฮอลลี่ได้พัฒนาสแตนของเธอ แต่ว่าเธอไม่ใช่นักสู้ เป็นผลให้เธอเกิดอาการป่วยหนัก โจทาโร่จึงถามตาว่าจะต้องช่วยแม่ยังไง โจเซฟบอกว่าต้องฆ่าดีโอเพื่อปลดปล่อยคำสาปนั่นคือวิธีเดียว ขณะที่โจเซฟใช้พลังของเขาในการมองเห็นภาพพจน์ของดีโอ พวกเขามองเห็นแมลงวัน ซึ่งอาศัยอยู่ในพื้นที่ของอัสวานประเทศอียิปต์เท่านั้น คาเคียวอินจึงเสริมว่าเขาไปเที่ยวอียิปต์มาและก็โดนดิโอควบคุมที่นั่น โจทาโร่ คาเคียวอิน โจเซฟ อับดุล ทั้งสี่คนจะต้องเดินทางไปอียิปต์เพื่อฆ่าดิโอ ปลดปล่อยคำสาปจากสแตน เพื่อช่วยฮอลลี่ ทั้งสี่คนจึงเดินทางไปอียิปต์ด้วยเครื่องบินสาธารณะ ระหว่างอยู่บนเครื่องบิน พวกเขารู้ว่ามีสแตนตามพวกเขามา และมันก็อยู่บนเครื่องบินนี้แล้ว สแตนที่ว่าน่าจะเป็นด้วงกวางตัวนี้ มันเคลื่อนไหวเร็วมาก สตาร์แพลตินัมต่อยมันไม่โดนเลยครับ มันบอกว่ามันจะตัดลิ้นผู้โดยสารที่นี่เมื่องานเสร็จ แต่จู่ๆก็มีตาแก่คนหนึ่งตื่นขึ้นมา เพื่อไม่ให้ทุกคนบนเครื่องแตกตื่น คาเคียวอินจึงทำให้เขาหลับไปอีกครั้ง แมตช์นี้คาเคียวอินจะเป็นคนสู้เอง หลังการต่อสู้ก็รู้ตัวผู้ใช้สแตนล่ะครับ เป็นตาแก่คนนี้นี่เอง สแตนที่น่าขยะแขยง เจ้าของสแตนเองก็เช่นกัน แต่ว่าผู้ใช้สแตน Tower of Grey มันได้สังหารชีวิตนักบินไปหมดแล้ว แย่ละสิ เครื่องบินต้องตกแน่ๆ โจเซฟที่เคยขับเครื่องบินมาก่อนบ้าง จึงต้องรับหน้าที่นี้ไป จนเครื่องบินมาลงจอดที่ฮ่องกง ที่นี่จะเจอกับผู้ใช้สแตนปอนาเรฟ เขาจะท้าสู้กับอับดุล และแล้วความหยิ่งผยองของปอนาเรฟก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับอับดุล แต่อับดุลจะไม่ฆ่าเขานะครับ ต้องมีเหตุผลที่ปอนาเรฟทำแบบนี้อ้อไอตัวรากฟันนี่เองครับ สตาร์แพลตินัมจัดการดึงมันออกมาเรียบร้อยครับ เมื่อปลดปล่อยปอนาเรฟจากการควบคุมของดิโอได้ เขาจะบอกว่าเขากำลังตามหาชายผู้มีมือขวาสองข้าง ปอนาเรฟคิดว่าถ้าตามพวกของโจโจ้ไปอาจจะเจอชายคนนั้นก็เป็นได้ กลุ่มของโจทาโร่มุ่งหน้าไปยังสิงคโปร์ทางทะเล มีลูกเรือคนหนึ่งพบเด็กหญิงแอบขึ้นเรือมา แล้วเด็กคนนั้นก็กระโดดหนีลงจากเรือไป เฮ้ย นี่มันกลางทะเลนะแม่หนูน้อย เอาละสิครับ บริเวณนี้มีฉลามอยู่เยอะซะด้วยสิ กลับมาเร็ว อีหนู มันอันตรายนะ โจทาโร่จึงโดดลงทะเลไปช่วยเด็กคนนั้น แต่ว่าใต้ทะเลมีสแตนอยู่ด้วยครับ หลบเร็วโจโจ้ ปลอดภัยครับ แฮโลเฟนกรีนของคาเคียวอินช่วยทั้งคู่ขึ้นจากเรือมาได้ครับ โจทาโร่สงสัยว่าผู้ใช้สแตนน่าจะเป็นกัปตันเรือจึงออกอุบายว่าหากเป็นผู้ใช้สแตนถ้าได้กลิ่นบุหรี่จมูกคนนั้นจะมีเลือดกำเดาไหล มุกนี้เป็นมุกที่งี่เง่าที่สุดเลยครับ แต่กัปตันมันก็หลงกลจนได้ จนมันเปิดเผยตัวเองว่าเป็นผู้ใช้สแตนควบคุม Dark Blue Moon ซึ่งแสดงถึงการหลอกลวงและการทรยศ มันได้ลักพาตัวเด็กน้อยลงทะเลไปแล้วครับ โอ้เรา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 โจโจ้ต่อยมันไปหลายชุด มันดึงโจโจ้ลงทะเลไปแล้วครับศึกต่อสู้ใต้น้ำก็ได้เริ่มขึ้น โจทาโร่เป็นฝ่ายชนะครับ หลังจากการหลบหนีจากเรือของกัปตันจอมปลอมบนเรือชูชีพ โจทาโร่และสหายก็พบกับเรือบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่ ดูเหมือนว่าที่นี่จะไม่มีใครอยู่เลยนะ แต่พวกเขาก็พบกับลิงตัวหนึ่ง มันไม่ใช่ลิงธรรมดาแน่ๆ สู้กับลิงบ้ากามตัวนี้เป็นมินิเกมเลยครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ สัตว์ก็มี Stand ได้ ไม่ธรรมดาด้วยครับ Stand ของมันก็คือเรือลำนี้ทั้งลำ ทุกคนรีบหนีออกจากเรือลำนี้เร็ว มันกำลังจะจมแล้ว ในที่สุดทุกคนก็มาถึงสิงคโปร์กันได้อย่างปลอดภัยครับ ในขณะที่พักอยู่ในโรงแรมนั้น ปอนาเรฟได้พบกับผู้ใช้ Stand ดีโบ ปอนาเรฟรู้ได้ยังไงว่าเขาซ่อนอยู่ในตู้เย็นนะหรือ ก็พี่แกเล่นเอาของออกจากตู้เย็นออกมาจนหมดนี่น่ะสิ จัดการมันเลยช่องปีแอร์ปอนาเรฟ เมื่อจัดการมันได้ ปอนาเรฟจะรีดข้อมูลจากมันว่ารู้จักชายที่มีมือขวาทั้งสองข้างไหม มันจะไม่ยอมบอก ถ้าไม่บอกก็ตายซะ ทางด้านโจทาโร่ก็เจอกับคาเคียวอิน ตัวปลอม เยโรเทมเพรนส์ คือ Stand ที่สามารถปลอมตัวได้ รับเบอร์โซคือชื่อของมัน หลังการต่อสู้มันจะกลัวจนลาน โจโจ้จึงให้มันบอกว่าผู้ใช้ Stand คนต่อๆไปมีความสามารถอะไรบ้าง รับเบอร์โซจึงบอกว่ามีผู้ใช้ Stand อยู่สี่คน เดด เอ็มเพรส แฮงแมน และเอ็มเพอเรอร์ ในสี่คนนี้มีคนที่ฆ่าน้องสาวของปอนาเรฟรวมอยู่ด้วย ความสามารถของเขาเกี่ยวข้องกับกระจก ในขณะที่โจทาโร่หันหลังให้เพื่อที่จะไปบอกข่าวให้กับปอนาเรฟ ไอ้เจ้าร็อบเบอร์โซเกิดอวดดี มันจะลอบกัดโจโจ้ด้านหลัง โจโจ้จึงสั่งสอนมันซะเลยครับ กลุ่มของโจทาโร่นั่งเรือกันมาลงที่บังกลาเทศ ก็ต้องพบกับผู้ใช้ Stand ฮอนฮอส ปอนาเรฟจะถามถึงชายผู้ที่มีมือขวาสองข้าง ฮอนฮอสก็บอกว่านั่นก็คือคู่หูของเขาเอง Stand ของฮอนฮอสก็คือปืน มันยิงมาแล้ว แต่อับดุลก็มาช่วยปอนาเรฟเอาไว้ได้ ขณะที่กระสุนปืนของมันกำลังย้อนกลับมา ก็มี Stand อีกตัว มันเบี่ยงเบนความสนใจของอับดุล ทำให้อับดุลโดนกระสุนเข้าที่หัว ตายคาที่ คาเคียวอินผู้เห็นเหตุการณ์จึงรีบมาดูอับดุล คาเคียวอินไม่รู้ว่า Stand ของศัตรูมีความสามารถอะไร จึงจะให้ปอนาเรฟถอยกันก่อน ปอนาเรฟยังไม่ยอมถอยครับ เขาจึงต่อสู้กับฮอนฮอส เมื่อหนีจากฮอนฮอสมาได้ ทั้งสองคนก็พบกับเจเกล ชายผู้มีมือขวาทั้งสองข้าง เขาคนนี้คือคนที่ฆ่าน้องสาวของปอนาเรฟ สแตนของเขาจะอยู่ในกระจก ตอนนี้มันอยู่ในกระจกตาของพวกขอทาน คาคิวอินจึงใช้แผนโดยการโยนเหรียญขึ้นไปข้างบน เพื่อให้ทุกสายตาจับจ้องไปที่เหรียญที่เดียว จากนั้นก็เตะฝุ่นทรายให้คลุ้ง ทำให้พวกขอทานต้องปิดตา เจเกลก็เป็นอันเสร็จปอนาเรฟ เขาโดนฟันไม่ยั้ง ปิดฉากฆาตกรที่ฆ่าน้องสาว แก้แค้นให้เธอได้สำเร็จ ทุกคนเดินทางกันต่อมาที่เมืองพาราณสีของอินเดีย แขนของโจเซฟเกิดบวมขึ้นมา เขาจึงต้องไปหาหมอครับ หมอบอกว่าต้องตัดมันออก แต่มันกลับทำร้ายหมอจนตาย ไอ้สิ่งที่บวมนี่มันพูดได้ด้วย มันแนะนำตัวเองว่ามันคือเอ็มเพรส แย่นะสิ โจเซฟโดนสแตนเล่นงานเข้าซะแล้ว เรื่องยิ่งเลวร้ายเข้าไปใหญ่ครับ พยาบาลเข้ามาเจอในห้องเห็นศพของหมอ เธอก็ร้องกรี๊ด มีหนำซ้ำ ไอ้เจ้าสแตนนี่มันดันพูดว่าฉันเป็นคนฆ่าเขาเอง ฉันคือฆาตกร จับฉันแขวนคอที แม่งระยำจริงๆเลยนะครับ โจเซฟวิ่งหนีออกมานอกโรงพยาบาล ตำรวจอยู่ข้างนอกด้วย โจเซฟหลบกระสุนปืนของตำรวจแล้วก็วิ่งหนีต่อ มันโตเร็วมากครับ ทีนี้โจเซฟต้องหลบหมัดจากแขนตัวเองล่ะครับ โจเซฟวิ่งวนไปทั่วเมืองจนกระทั่งเจอถังที่ใส่น้ำมันถ่านหิน โจเซฟเอาแขนจุ่มลงไปในนั้น จนในที่สุดโจเซฟก็สามารถกำจัดสแตนเอ็มเพรสลงได้ ว่าแต่ผู้ใช้สแตนเป็นใครกันล่ะเนี่ย กลุ่มของโจทาโร่มุ่งหน้าไปยังชายแดนปากีสถาน เมื่อพวกเขาออกจากอินเดีย โดยที่ปอนาเรฟกำลังขับรถอยู่ พวกเขาเดินทางด้วยรถยนต์ ขณะที่เดินทางข้ามถนนบนภูเขา จะมีรถอยู่คันหนึ่ง ขับแซงกันไป ขับแซงกันมา จนกระทั่ง รถคันข้างหน้าโบกมือให้คันของปอนาเรฟแซงไปได้ แต่แซงไปเจอกับรถบรรทุกที่สวนมานะ โอ้ แย่แล้ว ดีนะที่สตาร์แพลตินัมช่วยเอาไว้ได้ จากนั้นมันก็ขับหนีไป แต่ก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ข้างหลังได้ยังไง ฉากนี้รถมันดันรถของปอนาเรฟตกลงหน้าผาไปแล้วครับ โชคยังดีที่ทุกคนใช้สแตนช่วยจนหนีออกมาได้ เป็นรถของมันเองที่ตกลงหน้าผาไปแทน รถคันนี้ก็คือสแตนครับ Wheel of Fortune มันไต่หน้าผาขึ้นมาแล้ว มันพ่นน้ำมันออกมาโดนตัวโจโจ้ จากนั้นมันก็ใช้ไฟฟ้าทำปฏิกิริยากับน้ำมันทำให้โจโจ้โดนเผาไหม้ทั้งเป็น เปล่าครับ โจโจ้มุดอยู่ใต้ดินไม่เป็นไรเลยครับ จากนั้นมันก็โดนต่อยจนร้องไห้ไปเลย จนมาถึงที่มูลตาน ปากีสถาน กลุ่มของโจทาโร่จะมาพักกันที่นี่ โจทาโร่กำลังตามหาปอนาเรฟที่หายไปนาน กลับมาพบกับเจ้าของโรงแรมแม่เฒ่าเอ็นย่า โจทาโร่สงสัยว่าแม่เฒ่ารู้ชื่อของตนได้ยังไง ก็ในสมุดแขกที่มาพักไง ผิดแล้วครับแม่เฒ่า โจทาโร่ไม่ได้เขียนลงไป แม่เฒ่าจึงเปิดเผยตัว สแตนของนางก็คือ Justice ที่การาจี โจเซฟโดนสแตนของศัตรูเข้าไปในสมอง สแตนของคาเคียวอินกับปอนาเรฟจึงต้องเข้าไปในสมองของโจเซฟเพื่อช่วยเขา ครับ กลายเป็นเกม shooting ไปเลย ข้างในก็เจอกับสแตนของศัตรูที่อยู่ในสมองของโจเซฟ ทั้งสองคนกำจัดมันซะ ทางด้านโจทาโร่ที่อยู่กับผู้ใช้สแตน เมื่อสแตนของมันหนีออกมาจากสมองของโจเซฟ มันก็พุ่งจะเข้ามาในรูหูของโจโจ้ แต่ว่าสตาร์แพลตินัมเร็วกว่าครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยครับ โดนต่อยไม่ยั้ง ที่เมืองอาบูดาบี ทุกคนแปลกใจกันว่าเหตุใดที่ในทะเลทรายที่ร้อนระอุสองทุ่มแล้วพระอาทิตย์ยังไม่ตกดินอีก นี่คือสแตนแน่ๆ ทุกคนต้องหาผู้ใช้สแตนแล้วจัดการมันซะ ผู้ใช้สแตนใช้กระจกในการพรางตัว เมื่อปราบได้พระอาทิตย์ก็จะหายไป กลางคืนก็กลับมาเป็นปกติ เดธเทอร์ทีนเป็นสแตนที่อยู่ในความฝันของผู้คนที่ไม่สามารถนำสแตนเข้ามาในความฝันได้ แต่ว่าคัคเคิลอินทำได้ครับ เมื่อปราบสแตนในความฝันลงได้ และเมื่อตื่นขึ้นจากความฝัน ทุกคนจะลืมเรื่องราวฝันร้ายนั้นกันหมด แต่คัคเคิลอินจำได้ เขาขู่ผู้ใช้สแตนที่เป็นแค่ทารกว่าอย่ามายุ่งอีก พร้อมทั้งผสมขี้ในอาหารเช้าให้กินเป็นการสั่งสอนอ้าปากสิลูก อาม บนเกาะในทะเลแดง ปอนาเรฟพบกับตะเกียงวิเศษ เป็นสแตนชื่อคาเมโร มันจะให้พรสามข้อที่เป็นจริง ปอนาเรฟจึงขอให้น้องสาวของตนกับอับดุลฟื้นคืนชีพ Hail to you ฉับพลันทั้งสองก็ฟื้นคืนชีพจริงๆ แต่ว่าเป็นแค่ดินน้ำมันนะ น้องสาวปอนาเรฟ เชอรี่จะโจมตีปอนาเรฟกัดกินเขาเป็นการใหญ่ ปอนาเรฟไม่กล้าโจมตีน้องสาว แย่ละสิ แต่แล้วอับดุลอีกคนก็ใช้ Magician Red โจมตีช่วยปอนาเรฟเอาไว้ได้ ใช่ครับ อับดุลยังไม่ตายครับ อับดุลมาช่วยแล้ว ท่อแป๊บนี่ดูน่าสงสัยนะครับ ทั้งสองคนจึงคิดว่าจะหาอะไรมาใส่ในท่อนี้เพื่อให้ผู้ใช้สแตนเปิดเผยตัว จริงๆด้วยครับ มันแอบอยู่ในนี้ อับดุลไม่ให้อภัยหรอก เมจิเชียเรสเผามันซะเลย จริงๆแล้วฉากนี้ต้องอยู่ในเรือดำน้ำนะครับ ข้าวเคียวอินชงกาแฟมาห้าแก้ว แต่ทำไมมีหกแก้วกันนะ จากนั้นแก้วที่หกก็เปิดเผยตัวเองว่าเป็นสแตนที่สามารถแปลงร่างเป็นสิ่งของได้ โจโจ้จึงต้องต่อสู้กับนาง นางบอกว่าฟันนางแข็งแกร่งดังเพชร โจโจ้จึงจัดการฟันนางจนยับเยิน ระหว่างทางไปอียิปต์ องค์กรสปีดวากอน ซึ่งเป็นเจ้าของโดยตระกูลโจสตาร์ ได้นำผู้ใช้สแตนมาช่วยอีกคน ไม่ใช่คนสิ ผู้ใช้สแตนคืออิกกี้ อิกกี้เป็นสุนัขที่มีพลังแห่งทราย เดอะฟูล จากนั้นเฮลิคอปเตอร์ขององค์กรสปีดวากอนได้ตกลงกลางทะเลทราย โดยไร้ซึ่งสัญญาณของอาวุธใดๆ สแตนของศัตรูก็คือน้ำ มันโจมตีคาเคอินแล้ว ปอนาเรฟแตกตื่นทันที โจทาโร่จึงไปขอให้อิกกี้ไอหมาหน้าโง่ช่วยดมกลิ่นหาผู้ใช้สแตนให้ที ผู้ใช้สแตนก็คือชายตาบอดที่นั่งอยู่กลางทะเลทรายผู้นี้ครับ ไปครับโจโจ้ เมื่อเจอแล้วก็หมัดเดียวจอด
おめえは俺を怒らせた。
โจทาโร่และคนอื่นๆกำลังมุ่งหน้าไปที่โรงพยาบาลที่อับดุลและคาเคลอินพักอยู่ ตามมาด้วยชายลึกลับสองคน โออิงผู้ใช้สแตนถอดเทพแห่งหนังสือ และวัวอิงผู้ใช้สแตนขนม เทพแห่งการสร้างสรรค์ หนังสือการ์ตูนของสแตนบอกถึงอนาคต และสแตนอีกหนึ่งก็สามารถแปลงร่างเป็นใครก็ได้ หมอที่โรงพยาบาลบอกว่าอับดุลไม่เป็นอะไรมาก แต่คาเคลอินต้องอยู่ที่โรงพยาบาลสักพักหนึ่ง ทั้งสามคนจึงคิดว่าจะไปหาคาเฟ่นั่งพักกันซะหน่อย อย่าเพิ่งดื่มอะไรกันนะ มันมียาพิษ โชคดีครับ อิกกี้มาขโมยอาหารในร้านกินไปซะก่อน ทุกคนจึงไล่ตามอิกกี้ไป สองพี่น้องจึงไล่ตามกลุ่มของโจทาโร่ไป พบกับชายหน้าตาขี้เหร่คนหนึ่ง คนพี่เกิดเหม็นขี้หน้าเขาจึงตะบันหน้าไปทีหนึ่ง ชายขี้เหร่วิ่งหนีไปพร้อมกับทำกระเป๋าสตางค์หล่นเอาไว้ ในนั้นมีเงินเยอะเลย กลุ่มของโจทาโร่จอดรถเตรียมที่จะไปโรงพยาบาล โออิงจึงแอบเอาระเบิดไปติดไว้ที่ผลส้ม ตูม โจทาโร่โดนระเบิดจนหน้าแหกไปสองซี่ แต่มันคือโออิงที่ปลอมตัวเป็นโจทาโร่ที่ถูกระเบิดนะครับ ซ้ำยังมีข่าวร้ายกว่านั้นอีก ชายที่หน้าตาขี้เหร่ที่ถูกโออิงตะบันหน้า ได้กลับมาพร้อมกับยกพวกมาด้วย เขาไม่แสดงความเมตตาใดๆโวอิงตกอยู่ในอันตรายแล้ว เขาไม่สามารถล้างแค้นให้พี่ชายในสถานการณ์แบบนี้ได้ แต่อย่ายอมแพ้โวอิงเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในชีวิตเราได้ สองพี่น้องออกจากเรื่องราวของโจทาโร่ โดยที่กลุ่มของโจทาโร่ไม่รู้เลยว่ามีคนเคยคอยตามฆ่าพวกเขาอยู่ เป็นปอนาเรฟอีกครั้งที่ไปเจอกับชากะผู้ใช้สแตนที่เป็นดาบอนูบิส เขายังไม่ตายแต่เขาก็ไม่สามารถต่อสู้ได้อีก จากนั้นปอนาเรฟจะไปตัดผมที่ร้านตัดผม เขาขอให้ช่างนำดาบไปเก็บให้หน่อย จากนั้นดาบอนูบิสก็เข้าสิงร่างของช่างตัดผม รอบนี้โจโจ้จะเป็นคนจัดการครับ แต่เมื่อปอนาเรฟหยิบดาบนั้นขึ้นมา เขาก็ถูกอนูบิสเข้าสิง แย่ละสิ โจโจ้ต้องต่อสู้กับปอนาเรฟซะแล้วละสิครับ หลังการต่อสู้ปอนาเรฟหลุดจากการเข้าสิงกลับมาเป็นปกติ มันก็ได้ไปเข้าสิงเด็กที่มาจับดาบ มันจะขว้างดาบใส่โจทาโร่แล้ว ผิดคาดครับ อิกกี้เห็นอมยิ้มของเด็กที่ตามตกไว้ จึงเข้าไปคาบมาทำให้มันขว้างดาบไปไม่ตรงเป้า ไปตกลงแม่น้ำไนล์แทน อนูบิสผู้โดดเดี่ยว โจเซฟโจสตาร์เจอกับผู้ใช้สแตนที่เป็นหญิงมาราเฮีย สแตนของเธอคือแม่เหล็ก อับดุลก็โดนแม่เหล็กไปด้วย ทั้งสองคนมีวัตถุที่เป็นเหล็กติดหลังกันมากมาย แต่ก็ใช้มันเพื่อหนีบมาราเฮียไว้ตรงกลาง ด้วยแรงบีบของแม่เหล็กมหาศาลทำให้ตัวมาราเฮียสลบไป สนามแม่เหล็กก็หายไปด้วย ปอนาเรฟผู้แพ้พนันแมว โดยเอาวิญญาณไปเป็นที่เรียบร้อย โจเซฟก็แพ้อีกคนในเกมเหรียญใส่แก้วที่มีน้ำปริ่มแก้ว โจโจ้เล่นเกมต่อมาโป๊กเกอร์ และก็ชนะซะด้วย โจโจ้ก็ได้วิญญาณของทั้งปอนาเรฟและโจเซฟกลับมา โจโจ้จะถามถึงความลับของดิโอ แต่เขาเสียสติไปแล้ว ไม่สามารถให้ข้อมูลใดๆได้เลย ถึงไคโรประเทศอียิปต์กันแล้วครับ ปอนาเรฟเจอกับฮอนฮอสอีกครั้งที่มีคู่หูอยู่ในลัง
届いて。
วัวอิงเขาได้เรียนรู้อะไรมากมายจากแบบนี้ เขาเริ่มเชื่อว่าการแก้แค้นไม่ใช่เหตุผลที่สมควร เขาไม่จำเป็นต้องอยู่ใต้กล่องเล็กๆแบบนี้อีกต่อไป เตะมันทิ้งไปซะเลย แต่ว่าเตะไปโดนอิกกี้น่ะสิครับ ไม่มีใครเปลี่ยนวิถีชีวิตของพวกเขาได้ง่ายๆเลย วัวอิงยังคงเป็นแบบที่เขาเคยเป็นมา และถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลพร้อมกับฮอนฮอส ที่ไคโรกลุ่มของโจโจ้ได้ให้ขอทานไปช่วยหาที่อยู่ของดีโอให้ หาเจอด้วยครับ แต่ว่าถูกผู้ใช้สแตนที่เป็นเหยี่ยว ใช้แท่งน้ำแข็งฆ่าตาย อิกกี้มาเห็นเข้าศึกระหว่างสัตว์ต่างสายพันธุ์จึงเริ่มขึ้น จริงๆแล้ว อิกกี้แค่อยากอยู่อย่างสงบสุขเท่านั้น แต่เมื่อมาทำกับอิกกี้แบบนี้ เขาจึงต้องไปบอกที่ตั้งของคฤหาสน์ของดีโอให้กลุ่มของโจทาโร่รู้ คาเคียวอินหายจากอาการบาดเจ็บกลับมารวมตัวกับกลุ่มของโจทาโร่อีกครั้ง พร้อมด้วยอิกกี้ อิกกี้พาทุกคนมายังคฤหาสน์ของดีโอ จิตสังหารที่นี่รุนแรงมาก การเดินทางของทุกคนใกล้จะถึงจุดจบแล้วครับ ภายในคฤหาสน์ของดีโอ โจทาโร่และเพื่อนๆ เข้าใกล้ห้องโถงแห่งภาพลวงตา จู่ๆก็มีชายคนหนึ่งปรากฏตัวต่อหน้าพวกเขา โจทาโร่โจมตีผู้ใช้สแตน แต่ทีดาบี้หลบการโจมตีของโจทาโร่ทำให้โจทาโร่ถูกดูดเข้าไปในรู คาเคียวอินกับโจเซฟก็โดนดูดลงไปด้วย คาเคียวอินจะเล่นเกมแข่งรถแข่งกับทีดาบี้ เดิมพันด้วยวิญญาณ และก็เป็นคาเคียวอินที่เป็นฝ่ายแพ้ไปจึงโดนเอาวิญญาณไป โจทาโร่จะเล่นเกมต่อจากคาเคียวอินเป็นเกมเบสบอลครับ ทีดาบี้สามารถอ่านใจผู้เล่นได้ แต่โจทาโร่ก็สามารถเล่นเกมกับทีดาบี้จนชนะ วิญญาณของคาเคียวอินก็ได้คืนมาแล้ว ที่ชนะเพราะว่าโจเซฟเป็นคนเล่นครับ ไม่ใช่โจทาโร่ เมื่อมาถึงบันไดที่จะขึ้นไปยังห้องของดีโอ ปอนาเรฟอยู่ที่ทางขึ้นนี้ด้วย แต่ว่าอับดุลกับอิกกี้ตายแล้ว พวกเขาช่วยปอนาเรฟให้รอดชีวิตเอาไว้ นุเคซากุหนึ่งในลูกน้องของดีโอพาพวกเขาไปที่ห้องชั้นบนสุด โลงศพที่เห็นตรงหน้านั่นดีโอต้องอยู่ในนั้นแน่ พวกเขาจึงใช้ให้นุเคซากุเปิดโลงศพ แต่ว่าภายในโลงนั้นดีโอไม่ได้อยู่ข้างในครับ เป็นนุเคซากุเองที่อยู่ในโลงศพ สแตนของดีโอน่ากลัวจริงๆ ด้วยความที่ไม่รู้ว่าสแตนของดีโอคืออะไร ทุกคนจึงตัดสินใจกระโดดหนีออกทางหน้าต่าง และแล้วความมืดก็มาเยือน แย่ละสิครับดีโอเป็นแวมไพร์แพ้แสงอาทิตย์ เมื่อพระอาทิตย์ตกดินดีโอก็สามารถไปได้ทุกที่ที่อยากไปแล้ว ทั้งสี่คนจึงวางแผนจะแยกเป็นสองทีมเพื่อโจมตีดีโอจากทั้งสองทาง คาเคียวอินจะสู้กับดีโอก่อน แต่เป็นฝ่ายคาเคียวอินที่แพ้ไป โดนดีโอต่อยท้องจะเป็นรูก่อนที่จะถึงตาของโจเซฟ คาเคียวอินได้ทิ้ง Dying Message เอาไว้ให้ เขายิง Emerald Space ไปที่นาฬิกาของหอนาฬิกา หวังว่าโจเซฟจะเข้าใจในข้อความสุดท้ายในชีวิต โจเซฟเข้าใจความหมายที่คาคิวอินทิ้งเอาไว้ให้ เขาทำลายนาฬิกาเพื่อหยุดเวลา Stand ของดิโอก็คือหยุดเวลานั่นเอง โจทาโร่มาทันเวลา โจเซฟจึงบอกความลับของ Stand ของดิโอให้กับโจทาโร่ทราบ แต่ว่าดิโอได้ใช้พลัง Stand The World ซะแล้ว สิ่งนี้ทำให้เวลาหยุดเดิน มีดที่ดิโอใช้มันจ่ออยู่ที่คอหอยของโจเซฟแล้ว และเมื่อเวลาเดินต่อโจเซฟก็ชะตาขาดทันที ปอนาเรฟกับโจทาโร่ก็เสียท่าดิโอครับ แต่เมื่อดิโอเดินเข้ามาใกล้ๆ หวังจะมาซ้ำศพโจทาโร่ให้ตายสนิท สตาร์แพลตินัมก็ได้ต่อยหมัดรัวใส่ดิโอ ครับโจโจ้ยังไม่ตาย เขารอโอกาสที่ดิโอเข้ามาใกล้ๆ ดิโอเสียท่าซะแล้ว โดนต่อยไม่ยั้งกระเด็นไปไกลเลย แต่ว่า ดิโอกระเด็นมาใกล้ๆกับศพของโจเซฟ เขาดูดเลือดของโจเซฟเพื่อเพิ่มพลังให้กับตัวเอง จนพลังกลับมาเต็มเปี่ยมอีกครั้ง และแล้วศึกสุดท้ายระหว่างโจทาโร่กับดิโอก็ได้เริ่มต้นขึ้น
時は止まる。そして時は動き出す。
ด้วยการถ่ายเลือดของดิโอ โจเซฟก็ฟื้นคืนชีพ เขาไม่ตายครับ ดิโอได้ชดใช้สิ่งที่ก่อเอาไว้แล้ว โจทาโร่วางร่างของดิโอไว้ใต้แสงอาทิตย์ ดิโอก็กลายเป็นขี้เถ้า มันจบแล้ว ขอบคุณเพื่อนๆทุกคน คะเคียวอิน อิกกี้ อับดุล ที่สนามบิน โจทาโร่และโจเซฟเตรียมเดินทางกลับญี่ปุ่น ทางด้านปอนาเรฟก็จะกลับฝรั่งเศสบ้านเกิดของเขา ร่ำลากันทุกคนก็จากลา ทางด้านฮอลลี่แม่ของโจทาโร่ก็หายไปปลิดทิ้งครับ รับรู้ได้ว่าโจทาโร่กับโจเซฟกำลังจะกลับมากันแล้ว เลิกกันตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆ อยากให้ผมสรุปเนื้อเรื่องเกมอะไรบ้างล่ะก็ แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปสรุปเนื้อเรื่องเกมดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Wanoi เกมเมอร์กันนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนผมสมัครสมาชิกช่องได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณและสวัสดีครับ